ก็เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมค่ะ ที่เดิม
สอนกันเยอะแยะไหม
ก็ยังสอนอยู่ปกติแล้วค่ะอาจารย์ ก็เต็มเวลาเต็ม steam
เอาล่ะ มาเลยร่างกายต้องการอะไรบอกมาเลยบอกมาปุ๊บทีเล็กทันที มีก้อนที่หน้าอกเป็นบาดปวดท้องน้อยแค่นี้เองต้องการหายปวด
ที่ ต้องการหา
ต้องการหายเจ็บ
อันนี้ที่เพิ่มอาการที่เพิ่มตรงนี้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โทษครับ
ค่ะ
คำถูกไหมเนี่ย
ประมาณแถวๆนั้นนะคะ
เจ็บไหมยกขึ้นแล้วเจ็บไหม
มันไม่ได้เจ็บ
มีเอฟเฟกต์อะไรไหม
ปกติไม่มีเลยค่ะ กินอิ่มนอนหลับขับถ่ายสะดวกร่าเริงอะไรเหมือนที่อาจารย์สอนไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่ามัน3 เดือนละ
ไป worry กันระวังโรค worry นะ
แต่ก็ค่อยๆค่อยๆเล็กลง ก็ค่อยๆเล็กลงไปตาม
อ่าฮะ
ก็สวดมนต์ไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แต่วันนี้ไปตรวจเห็นชัดก็เลยมาหาอาจารย์
เริ่มไปแล้วนะ นิดนึงแต่สิเอานิ้วแตะก่อนเอานิ้วแตะ จุดไหนคนแตะกัน
ทางนี้ หาไม่เจอนี่ค่ะ
แน่เลยฟิกไปเลย
หาก่อน
ฟิกให้ได้
พอมาหาอาจารย์มันหายไปละ นี่ตรงนี้
โอเค
นี่ตรงนี้
เอาละปล่อย โอเคครับ เราใช้ feeling เลย โทษครับ หายใจลึกๆ จบข่าวเลยเห็นไหม สังเกตมันตัวเบาทีนี้ ปืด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  นี่นะ เริ่มลงไปท้องนะ ฮึบ หายใจลึกๆตามความรู้สึกตัวเองให้ได้ โทษครับ ยอม นี่พละกำลังเรี่ยวแรงรู้สึกว่า มาอย่าง
ค่ะ
เราจะรู้สึกเองพวกนี้ โทษครับ นิดเดียวพอไหม เพิ่มนิดนึงพอไหม
พอละค่ะ
พอแล้วแค่นี้ อึ๊บ นะ ปั๊บ อึ๊บอึ๊บ โน้มตัวมา ดีมาก หลังจะเบาสบายหงายหน้าก็เป็นโอเคดีมากเลย แผ่นหลัง กระดูกสันหลังแล้วก็เส้นเอ็นข้างหลังมันจะได้ มาทำงานพาราเรลกับกระดูก มันทำให้การทรงตัวเราดีท่านี้ โทษครับ เนี่ย หายใจไว้ นี่ศีรษะจะโปร่ง ไหม ไหม ปั๊บครับนี่ ท้ายทอยจะสบาย ตามด้วยหลัง ตึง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  นี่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  โอ้ไม่โยม
<laughs>
ตาสว่างดีไหม
ดีขึ้นค่ะ เขาว่าวันนี้มีทอนซิล
มีอะไรในตรงนี้ ทำสิ่งตรงนี้
นะคะ
อ้าว
วันนี้เลยหยุดงาน
กลืนน้ำลายติดขัดไหม ถ้าทอนซิลมันจะติดขัด เวลากลืน หรือไทรอยด์ด้วยนะ ทั้งหมดทั้งทอนซิลไทรอยด์ที่เขาว่า โทษครับ เห็นไหม นี่ไทรอยด์ที่เขาว่า กลืนน้ำลายซิคล่องตัวบอ ถ้าคล่องตัวก็แปลว่า <coughs> โอ้ไม่นะ หน้าอกกดไหลย้อนเขาว่านะ โทษ โทษ ก้มให้สุด หายแรงๆครับ ไปหาท้องเบาๆ
ใช่มีอีกอันนึงไม่ได้เขียน วันนี้ไปตรวจปากมดลูกเขาบอกมีก้อนซีสต์เล็กๆ
โอ้ยพอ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 หาเรื่องหาเรื่อง โทษ ถ้าเขาว่าจุดนั้นนะมันจะร้อนนะครับจุดนั้น การระคายเคืองเรารู้สึกเองตรงนั้นนะ ถ้าเราไม่รู้สึกระคายเคือง อย่าไปเชื่อโคตรมันดีกว่า
หนู
เห็นไหมโอเคนะฟังเฉยๆฟังรักษามารยาทเนาะ ขอให้เป็นเช่นนั้น พอแล้วฟังมาเยอะแล้วพวกนี้ ย้ำ ถ้าไม่ระคายเคืองตัวนั้นมันเซนซิทีฟตายไปตรงนั้นนะใช่ไหม ใช่ไหมซึ่งเราต้องรู้ดีที่สุดแน่เดี๋ยวโทษครับ มันจะร้อนจุดๆสังเกตครับพลังงานตัวนี้ไม่ได้ นี่เราใช้ feeling หมดเลย นะ ปีใหม่นี้ผมเชื่อว่ามาใช้คำว่า Happy New Feeling เห็นไหม มันต้องมารับ feeling พวกนี้ใหม่เพราะ energy นี่มันเวลามันทำงาน มันรับรู้ได้โดย feeling นะครับ โทษครับ เห็นไหม นะ
โอเค
โฟล์ไหม
โฟแล้ว
ตอนนี้เกิด high อะไร high tension เหรอ
วันนี้ละค่ะ
high อะไร high power เหรอ
High power มาก
high power เลย ใช่นะน้ำหนักเพิ่มนะ2 กิโลได้ไหมเนี่ย
2 โลค่ะ
โอเค
ประมาณ2 โล
แปลว่ามองไม่ผิด ก็โอเคนะฮะ
2 โล
โอเคโอเคสมส่วนแล้วล่ะครับ นะ
ค่ะ
ถ้าจะมากกว่านี้น่าจะเพิ่มสัก1 กิโล ถ้าไม่เพิ่มก็โอเคดีแล้ว
ลดว่าจะลดอีกเท่าเดิมไม่เอา
เฮ้ยครับไม่เอาเล็กไปเดี๋ยวลมพัดปลิวไม่เอา
ว่าจะลดอีก2ไม่เอาแล้วค่ะอาจารย์
แค่นี้โลแล้วละโถ
โอเค
นะ รูปร่างขนาดนี้ น้ำหนักขนาดโอเคแล้ว มีอะไรคุยกันไหมทีนี้
มาหวัดดีปีใหม่อาจารย์
เหรอ
ปีที่แล้วก็โทรมาหวัดดีปีนี้ก็อยากพาพี่พัดมายัง
เหรอ
ไม่ว่างพร้อมกัน
โอเค
เดี๋ยวเขาจะมาทีหลัง
ได้
ค่ะ
อืม
ก็ยึดเหมือนที่อาจารย์บอกตลอดอะค่ะ
อืม
ถ้ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นแล้วเรากินอิ่มนอนหลับขับถ่ายตอนเช้า
อืม อืม
ก็อารมณ์แจ่มใสร่างกายก็แรงเยอะเหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็ตามวัย
ถูกต้องครับ
ถ้าอากาศเย็นๆจะไม่ค่อยเป็นพออากาศร้อนๆเนี่ยค่ะอาจารย์
อืม ใช่
จะถึงจะมีอาการอะไรเพิ่มขึ้นมา
อืม
แต่ก็ยังเหมือนเดิมคือไม่ค่อยชอบนอน
อืม
แรงเยอะ ไปถึงมืดๆเหมือนเดิม
<laughs>
ทำอะไรทั้งวันเหมือนเดิมเงี้ยค่ะ แต่ว่า
อยากมีเรี่ยวแรงมากๆนะ
<laughs> แรงเยอะไม่รู้มากเกินไหมอาจารย์
<laughs> ไม่รู้ว่าต้องการมากโอเวอร์ไว้ก่อนหลายเรื่องแรงเนี่ย
แรงเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม อืม
โฟกัสเยอะแรงเยอะเหมือนเดิมแต่ที่ประหลาดคือเมื่อวานปกติพี่ไม่นอนกลางวันไง
อืม
จะเป็นคนไม่นอนกลางวันไม่อะไรอย่างดีก็หลับตา5
อืม
ที 10 นาที
อืม
เมื่อวานพิษหลับกลางวัน
อืม
เวลาพิษหลับกลางวันนี่คือมีอะไรผิดปกติเลย เพราะพิษไม่ชอบนอนกลางวัน
อธิบายได้ไหมของปกติ
แสดงว่า พลังประหลาดพลังหมดแรง
อืม เหรอ
ใช่ถ้านอนกลางวันคือไม่สบายจริงๆอย่างนั้นนะคะถึงจะหลับ
อืม เออ เออ ดีแล้ว
ไปตั้ง3 ชั่วโมง
อืมอืม อืม
แล้ววันนี้ก็มีอาการตามมา
อ่า สรุปว่าโอไหมอาการที่ว่าเนี่ย
โอ้แล้วค่ะ
นะเอาให้คะแนนตัวเองคะแนนเต็ม10เอากี่คะแนน คะแนนเต็ม10ได้กี่คะแนน
คะแนนเต็ม10ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ค่อยๆบูสต์อาจจะ
อืม
9แล้วกันค่ะ
90%
ค่ะ
นี่นะแต่เปอร์เซ็นต์ก็ 90%
ค่ะ
9 ใน 10ก็คือ9คะแนน
อืม
โอเคนะจบแล้วอ้าว สาย signature
<laughs>
สายหรือซิกออกเสียงอะไร
อืม sign
สาย
แต่ว่าถ้าลายมือชื่อเป็น signature ค่ะ อ่ะหนูพิมพ์ใช่ไหม
ถ้าหากว่าปัจจุบันก็คือทราย
เชิบ
เนี่ยฮะมันเข้ามาในกรอบพวกนี้มันจะเป็นอะไรล่ะเป็น
ค่ะ
reference ในการที่จะ พัฒนาเข้าไปสู่สากล
ค่ะ
ของให้ทราบไว้นะ มันเป็นหลักฐาน เพราะว่าพวกข้อมูลโปรไฟล์ว่าไป
ค่ะ
ทำระเบียบมาตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสู่ยุค 40 เห็นไหม มันต้องมีระเบียบ
ยังกินเยอะเหมือนเดิม
นี่ อันนี้กินไหม
หิวเหมือนเดิม
มีเรี่ยวแรงกินไปเถอะนะ
กินทั้งวันเลยอาจารย์กินทั้งวันเหมือนเดิมเบอร์หิว
แต่ก็ burn ตลอด โอ้ดีมากโอ้ยใส่เข้าไปเลยขอให้มัน burn สักอย่างเดียว
คนก็บอกให้ไปตรวจไทรอยด์แต่ไม่ตรวจไม่อยากตรวจ
โอ้ยพอ อย่าหาเรื่องใส่ตัว มัน burn ใส่เข้าไปเถอะกินควายทั้งตัวเมื่อเช้านี่ตอนเย็นเผาไม่หมดเอามาใช้จบข่าวนั่นนั่นนั่นอย่าเรื่องมากขออย่าง burn เพราะถ้าไม่ burn แล้วชูนะโยม
<laughs>
เราต้องการตัวเดียวคือ burn พอ burn ปุ๊บมันสร้าง immune immune มันผสมถึงพวกฮอร์โมน
ตรงนี้เดี๋ยวก็ดูแลตัวเองไปใช่ไหมคะ
ส่งไปยังฮอร์โมนส่งไปยังเอนไซม์ ส่งไปยังกรดอะมิโนทำงานหมด DNA RNA ทำงานหมด circulate ทุกอย่างมันจะ flow ไปหมดเลย มัน flow แบบ เผา flow เผาต่างหาก
<laughs> อย่างอื่นก็เหมือนเดิม
โอเคไหม
ค่ะ โล่ง
ถอดได้ถอดทิ้งเลยตรงเนี้ย
<laughs>
จะมาใช้ไหม เอาล่ะฟังให้ดีนะ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องภาพลักษณ์ ใช่เราต้องการป้องกันคนกลัวงานอะไรก็ตามทีนี่แล้วส่วนตัวเราคิดอย่างนี้เราคิดเช่นนั้น
วันนี้
คนอื่น คืออย่าอยู่ใกล้มัน
กลัวคนอื่นติด
มันเป็นเชื้อโรค ไม่ใช่ ถ้าเรามี immune เพิ่มขึ้นมาอย่าไป worry กับสิ่งนั้นอย่างผม immune ผมมีเยอะผมยังไม่ประมาทกับสิ่งเหล่านี้ ยิ่งทำให้คนอื่นเขามองเรา อย่าไปเข้าใกล้มันอีนี่โทษทีสุภาพยังเนี่ย มันเชื้อโรคนะเนี่ย
กลัว baby ติดไงอาจารย์
ไม่
เป็น baby เยอะ ค่ะ
ผิดเลยนะครับผมไม่ยอมรับเด็ดขาดว่ามันจะติดไม่ใช่เด็ดขาด ถ้าอยู่ immune อยู่ดีอะไรก็ได้เด็กก็เหมือนกันไม่มีปัญหาไม่มีทางติดหวัดไม่มีทางติดอ้าว ผมท้านะ สมมติว่ามี100 คนเป็นหวัดผมไปนอนทับกลางนะดูซิมันแน่แค่ไหน ท้าด้วยนะ ผิดหมดที่ว่านั่นนะครับผิดหมดครับผมจะเป็นคนท้าทายเองเรื่องนี้ ไม่นานนะครับผมจะมีการท้าทายเรื่องนี้ขึ้นมาให้กับ นะคำว่าหวัดหรือว่าโรคหวัดไม่มีคำว่าติดต่อ นะจะทำเป็น เขียนภาพเริ่มเทิมเลยประกาศมันเลยให้มันรู้ไผมันไผไปเลย ดูซิใครมันจะมาย้อนแย้ง นี่เราท้าคนท้าอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ถ้าบอกว่าติดหาคนเป็นหวัดมาเอามาเดี๋ยวนี้ แล้วโรงพยาบาลทั้งหมดที่วินิจฉัยไปโรคหวัดนะปะเอาขึ้นรถด่วนมาเลยมานี้มานอนกองกันที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ ปิดแอร์หมดเอาเลยอยู่คนเดียวเนี่ยมันติดจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ติด คุณจะว่าไงอ่ะ ต้องท้ากันอย่างนั้นเลยนะ ผมต้องท้าอย่างนั้นเวลาผมท้าคนนั่นน่ะ โอเคไหมเอาชีวิตเดิมพันไหมเนี่ย ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
จะเป็นโคตรหวัดอะไรก็ตามทีหวัดใหญ่หวัดน้อยหวัดนกหวัดหนูหวัดแมวหวัดอีโบลาเชิญเลยครับ เห็นไหมครับมันถึงจุดอย่างนั้นครับ คอยดูนะ ถึงเวลาต้อง โชว์ผ่าแต่ต้องมีดีนะที่ว่า ไม่มีดียาแล้วโดนเหยียบนะ <laughs> นะสัพพนุจะออนแล้วครับ แต่นี่จะไปถึงขั้นนั้นเลยมันไม่ดีเลยครับบางทีมันก็ไม่ดีผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ผมพูดว่าน้ำทุกหยดเป็นยายาทุกเม็ดเป็นพิษ ใครที่ก็ตามที่บอกว่ายาเป็นยาหอมภาษากระสอบปางมาด้วยนะผมพูดมา20 กว่าปีผ่านวิทยุไม่เห็นใครโผล่ ที่ว่าเห็นไหมครับ จบข่าวไหม จบนะโอเคแสดงความยินดีด้วยก็ดีการงานบริวารดีเนาะ
ค่ะ
การงานดีแข็งแรงดี ความโอ้โหนึกถึงนู่นนะบึงมนเพชรนะ โอ้โห
คุณหน้าคุณหนุ่มมากเลย
ก็ใช่สิครับ